งานก็ทำโรงจำนำก็เข้า <Okay. S 1> เบียรและเหล้าก็ต้องเซือ What? What? เน็ตมือถือก็ต้องจ่ายนี <Okay. S 1> ่แหละครับเงินทองมันของนอกกายถ้าเราไม่ตายก็หาเกือบตายอยู่ดีครับพี่น้องแฮะวัยรุ่นติ๊กตอกยาวไปยาวไปเอาวันชูทีบอป